ความเฮี้ยนของผีแม่พวยนางนาคเมืองสุพรรณ เรื่องของความเฮี้ยนไม่เลิกรานี้ ว่ากันว่าในครั้งนั้นไม่มีใครกล้าเฉียดกลายไปใกล้บ้านร้างนั้นเลย เพราะหลายคนที่เจอมาเล่าตรงกันว่า เวลาเดินผ่านหน้าบ้านแม่พวย มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนอย่างน่าสงสาร ดังลอดมาจากภายในบ้านร้าง คล้ายกำลังร้องเรียกหาลูกและสามีที่ทอดทิ้งไปอยู่ไกล กิตติศัพท์ของผีแม่พวยที่บ้านร้าง ยังปรากฏให้คนเห็นอยู่เนืองๆ มีเรื่องเล่าถึงแม่ค้าพายเรือขายขนมหวานอยู่คนหนึ่ง ซึ่งแกเพิ่งมาอยู่บางปลาม้าใหม่ๆ ก็ยังไม่รู้ถึงกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของผีแม่พวยที่บ้านร้าง ทุกวันป้าแกก็พายเรือผ่านหน้าบ้านแม่พวย เพื่อไปขายขนม พอตกค่ำก็พายเรือกลับบ้าน วันหนึ่งขณะพายเรือมาใกล้ๆสะพานหน้าบ้านแม่พวย แกก็เห็นผู้หญิงผมยาวผิวขาวท้องแก่ มายืนกวักมือเรียกที่หัวสะพานเพื่อซื้อขนม แกก็ดีใจ รีบเอาเรือไปเข้าเทียบ ถามว่า จะรับขนมอะไรจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ว่า มีอะไรก็ห่อมาเถอะ ฉันไม่ได้กินขนมหวานมานานแล้ว แม่ค้าขนมก็จัดแจงห่อขนมให้ แล้วยังได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นบอกอีกว่า วางขนมไว้ที่ชั้นบันไดนั่นแหละ เดี๋ยวจะลงไปเอา ป้าแม่ค้าขนมหันไปห่อขนมเรียบร้อย จัดวางเรียงไว้บนชั้นบันไดเสร็จจึงเงยหน้ามอง แต่กลับไม่เห็นมีใครอยู่บนหัวสะพาน แกก็ตะโกนเรียกให้มาเอาขนม แต่ก็เงียบ ผิดสังเกตเข้าแกจึงขึ้นบันไดไปดู พอเห็นสภาพบริเวณบ้านแกก็รู้สึกชาวูบไปทั้งตัว เพราะบ้านหลังใหญ่นั้นส่อว่าเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่มานาน มีหญ้าขึ้นรกแน่นขนาดปิดทางเดิน แล้วผู้หญิงท้องแก่ที่มายืนเรียกอยู่ท่าน้ำนั้น จะอยู่ได้อย่างไร แล้วไม่รู้ว่าจู่ๆหายไปไหน คิดได้แล้วก็ขนหัวลุก รีบลนลานลงบันได จ้ำผีพายอ้าว ทิ้งขนมหวานซึ่งห่ออย่างเรียบร้อยไว้ตรงนั้น หนักเข้าผีเฮี้ยนจากบ้านร้างก็อาละวาดในตอนกลางวัน เช่น บางวันบ้านร้างที่ถูกปิดกั้นตายมานาน ถูกเปิดอ้ารับลม บางครั้งมีผู้หญิงโผล่ออกมาทำความสะอาดให้เห็น ในมือถือไม้กวาดเดินปัดกวาดพื้น แถมยังร้องเพลงอย่างสบายอารมณ์ ผีแม่พวยยังเที่ยวหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว จนบางรายถึงกับจับไข้หัวโกรน ชาวบ้านจึงชักจะทนไม่ไหว ปรึกษาหารือกันว่าต้องหาใครมาจัดการให้วิญญาณสงบ ไม่เช่นนั้นคงต้องมีใครตายกันบ้าง ดังนั้นชาวบ้านบางปลาม้ากลุ่มหนึ่ง จึงพากันไปหาหลวงปู่ไข่ วัดบางเลน ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ทางไสยเวทผู้เก่งกาจรูปหนึ่งมาปราบ แต่หลวงปู่ไข่ไม่รับนิมนต์ ท่านบอกว่า ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน ในเมื่อคนไปลุกรานถึงบ้านเขา แล้วยังจะให้อาตมาไปปราบอีก มันถูกต้องแล้วหรือ ถ้ามีคนมาไล่พวกโยมออกจากบ้านบ้าง โยมจะรู้สึกอย่างไรล่ะ ชาวบ้านจึงต้องลาหลวงปู่ไข่กลับ เพราะจนปัญญาที่จะตอบ จึงปล่อยให้ผีแม่พวยปรากฏตัวแสดงฤทธิ์ต่างๆนานาต่อไป จนข่าวดังขนาดหนังสือพิมพ์บางกอกไทมส์สมัยนั้นต้องส่งนักข่าวมาทำข่าว ทั้งยังชาวบ้านต่างจังหวัดไกลๆ ถึงกับดั้นด้นเดินทางมาดูบ้านร้างผีสิงกันอยู่เสมอ ความดังของผีแม่พวยร่วงรู้ไปถึงหูสามีของแม่พวยที่สมุทรสาคร จึงคิดที่จะขายบ้านร้างหลังนี้ให้ราคาถูกๆ ให้กับคหบดีคนหนึ่งเพื่อที่เรื่องวุ่นๆจะได้ยุติเสียที ซึ่งคหบดีรายนี้ก็สนใจ แต่ขอดูบ้านก่อน คหบดีจึงเดินทางมาที่บ้านร้างพร้อมลูกน้อง จนระหว่างที่กำลังเดินสำรวจอยู่บนบ้านร้าง กลางวันแสกๆ คหบดีกับลูกน้องก็ถึงกับตกตะลึงตัวแข็งทื่อ เพราะรู้สึกว่าเรือนโยกทั้งหลังเหมือนเกิดแผ่นดินไหว พร้อมกับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครวญครางคล้ายว่ากำลังได้รับความเจ็บปวดสาหัส เสียงดังออกมาจากที่ปิดประตูใส่กุญแจและมีฝุ่นละอองหยากไย่จับเต็มไปหมด เจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ทั้งคหบดีและลูกน้อง จึงต้องวิ่งกลับไปอย่างไม่คิดชีวิต รีบลงเรือกลับอย่างรวดเร็ว และไม่หวนกลับไปอีกเลย บ้านแม่พวยจึงถูกปล่อยให้ทิ้งร้างลงไปอีก10 กว่าปี จนกระทั่งนายชัยยุทธบุตรชายของนางพวยเติบโตเป็นหนุ่ม กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของแม่ เห็นสภาพบ้านที่เคยอยู่อาศัยในวัยเด็กทรุดโทรมไปตามกาลเวลา จึงนึกสังเวชใจ ประกอบกับนางพวยผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตลง ยังไม่เคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในที่สุดได้ตัดสินใจยกบ้านหลังนี้ให้กับวัดบ้านด่าน เพื่อทำกุฏิให้พระภิกษุจำพรรษา บางทีกุศลผลบุญครั้งนี้ อาจส่งผลให้วิญญาณของแม่ไปภพภูมิที่ดีขึ้น เมื่อได้รื้อเรือนนางพวยมาสร้างกุฏิแล้ว ก็มีพระภิกษุมาจำพรรษาหลายรูป แต่ละรูปอยู่ได้ไม่นานก็อพยพไปอยู่ที่อื่น ด้วยสาเหตุต่างๆ นานา เรือนร้างของแม่พวยหลังนั้นถูกสร้างขึ้นเป็นกุฏิหลังหนึ่งสำหรับพระภิกษุจำพรรษาที่วัดบ้านด่าน วัดเล็กๆในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี และหลังจากถวายบ้านร้างให้วัดแล้ว วิญญาณของแม่พวยก็ไม่เคยปรากฏหลอกหลอนใครอีกเลย จึงคิดว่าแม่พวยคงได้รับบุญกุศลผลบุญที่ลูกชายอุทิศให้ไปอยู่ในสภาพภูมิที่ดีแล้วก็ได้สำหรับกุฏิที่สร้างจากเรือนร้างของแม่พวยนั้น เมื่อได้รื้อเรือนนางพวยมาสร้างกุฏิแล้ว ปัจจุบันถูกปิดตายเพราะว่าไม่มีพระสงฆ์เข้าไปอยู่ บรรยากาศจึงดูเงียบเหงาวังเวง และอาจจะเป็นเพราะกลิ่นอายแห่งอาถรรพ์ในอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เลยทำให้พระในวัดขยาดไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนหลังนั้นก็เป็นได้ การที่วิญญาณของแม่พวยยังคงวนเวียนยึดติดอยู่กับโลกมนุษย์ โดยไม่ยอมไปสู่ที่ชอบหรือสถานที่ที่เหมาะสมกับเวรกรรมของตน อาจเป็นเพราะว่ามีวิบากกรรมที่ทำให้สลัดกิเลสไม่หลุด คือปลงไม่ตกกับคนข้างหลัง ยังห่วงใยทั้งลูกและสามี จึงต้องใช้หนี้กรรมให้เบาบางลง ความยึดติดถึงหมดไป ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดแดงแรงฤทธิ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ